อ่ะพอแล้วเอาสำนี้ก็เอาเข้านำ
เอาเขาทางนี้โดยโดยเด็
เจ้าชื่อหยัง
น้องชื่อรัศมี
น้องชื่อรัศมี
โดย
อ๋อ มาขายถุงมือขายผู้เดียว
แม่
ตัวนี้เอา สอบละสามพันกีบ มีวงเวียนด้วยแถวนี้ แถวนี้บริเวณหลักแปดแถวนี้ ผู้ซื้อก็ห้างขายรถยนต์นี่หลายหลายเลย โอ้สองภาคข้างทางแม่มันเลยนี่ ห้างหงไทยที่จะเป็นห้างคนจีนอันนี้ โอ้ทางมันนี่แตกหลายเนาะ มันแตกหลายทางหมดเลย นี่แหละทางเมือง ทางไปเมืองโคง โอ้รถ สามโลพ่วงข้างคันนี้นี่ แข่งขนาดเลย ใส่อันนั้นให้ เอ็ม เอส เอ็กซ์ เดี๋ยวจะหาแวะซื้อของกินซุกอยู่แถวนี้แถวนี้มีอยู่แล้วประเภทปิ้งๆย่างๆ นี่ บริเวณนี้ขาย โอ้ทุเรียนโลละเจ็ดสิบ โลละเจ็ดสิบ ปิ้งย่าง มีปิ้งยังแน่น่ะนะ อ๋อปิ้งปลาปิ้งอย่างน้ำเนาะ
โดย
ปิ้งปลาปิ้งเท่าไดนะ
นี่ค่ะ
ปิ้งสิบห้าพันปลา
โดยการย่างกับ
โตละสิบห้าพัน อืม
เจ้าค่ะ ไม่หา
เดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้สบายดีมีปิ้งยังแน่
ปิ้งหมู
ปิ้งไก่ปิ้งสลัดไก่นี่ สามพันกีบ
โดย
เอาปิ้งหนึ่งโอ้หอม <laughs> อุ่นก็ได้อุ่นนิดนึง
อุ่นบ่ ไม่อายไม่คู่มือ
โอ้เพลงคักเนาะเพลงจ้ะเนาะอ๋อมีอาหารสุกประเภทนี้นำเนาะแกงเมียง
แม่นแม่นอ่ะ ตัวนั้นจะเป็นโอ๊ก
อ๋อ
ตัวนั้นจะเป็นก้อย
เอาเอาอบนี่แน่นี่ยังไม่อยู่ตีนี่เนาะ
ไม่คู่มือไอ้
อืม
ไม่คู่มือ
ไม่คู่มือเนาะ
โดย
กับตัวนี้
ทำไม
ทงละเท่าไหร่นี่
สิบพันไหนตัวนี้สิบห้า
ตัวนี้สิบห้า
โดยตัวนี้สิบพัน
โอ้อบสิบห้า
โดย
ตัวน้ำไม้นี่สิบพัน
โดย
อิหยังอันนี้มาขายทุกมือบ่นี่
ฮะ
มาทุกมือบ่
มาคู่มือไอ้
อ๋อมาขายทุกมือเนาะ
เขาเอาบ่
เอาอย่างนี้เด้อเดี๋ยวเด้แกงอันนี้น้ำบ่
ตกเที่ยงไง
แกงหมูหวาน
ฮะ
พอแล้วเอาสำนี้ก็เอาเข้าน้ำ
เขาบอก เขาเขาเธอเลย
เข้าเอาจากโลนึงเท่าไหร่
ต้นข้าวหา
ฮะ
ต้นข้าวหา
โลนึงสามห้า
โดยไอเอาเท่าไรก็ได้
เอาเอาสองโล
สองโล
สองโลห้าสิบว้าแดดละบัดนี้ <laughs>
ไอเป็นแหลนนะไอ้ตกเลยอยู่
บ้านอยู่ไส
ถ้าอยู่กับรักเก่าเนี่ย
บ้านอยู่หลักเก้า
โดย
ตัวนี้เขาเอิ้นบ้านอย่างนี้
รักเก่า
หลักเก้าเนาะ
โดย
อ๋อ
รักเก่าหัวแซ่
โอ้ หลักเก้าขัวเซ่
หัวแซ่
ทัวเซ่ทัวเซ่บ้านทัวเซ่หลักเก้าบ้านทัวเซ่เมือง
เมืองสัตว์เมือง
ฮะ
เมืองอะนะมันถึงกับเมืองมาเจียงไงเนี่ย
อ๋อคือกระบาเจียงแล้วเนาะเดี๋ยวเนาะหลักเจ็ดเด้หลักเจ็ดคือกระบาเจียงบ่
บอรักเจ็ดจะถึงกับเมืองปักเซ่
อ๋อหลักเจ็ดคือกระนครปากเซเนาะ
โดยแม่
สอนถงกันเด้อเจ้าชื่อหยัง
โดยโดยเป็น น้องชื่อรัศมี
น้องศิรัศมี
โดย
อ๋อมาขายถุงมือขายผู้เดียว
แม่นตอนตัวจะขายผู้เดียวแต่ว่าตอนเช้าจะขายหลายคนอยู่
อืม อ๋อ
ตอนเช้าอันพวกแม่ก็พอได้มาส่ง
อ๋อน้องรัศมี
สิบพัน
พอได้ขายเนาะ
โดยอ้าย
คนหลายหลายแถวนี้
แม่นแม่น
อาหารแนวเฮ็ดเองแล้วบ่นี่นะ
เฮาเฮ็ดเองเบิดอ้ายเพราะว่าหลายคนเฮาเฮ็ดซอยกันนี่
อ๋อ โดย เริ่มตื่นแต่จักโมงแต่ละมื้อตอนเช้า
อ่าบางมื้อก็ สี่โมงยาม
อ๋อ ตื่นแต่ดึกแต่ดึกเนาะ
แม่นอ้าย
กระช่างกะสิบ่ทันขายเนาะ
แม่นแม่น
กลางคืนบ่ได้เกียมไว้บ่ตอนกลางคืน
เฮาเกียมไว้อ้ายแต่ว่าซุมนี้เฮามาปิ้งยามเช้าเบิดเฮาปิ้งแต่เช้า
อ๋อ อืม ตัวนี้จะมาปีตอนเช้าเนาะ
แม่น
อืม
เก้าสิบห้าอ้าย
พอดีเก้าสิบห้า วันนี้เริ่มขาย ขายดีฮอดจักโมงจึงเลิกเลิกเมื่อ
ก็มันก็แล้วแต่บางมื้อก็ บ่ายโมง
อ๋อ
ก็แล้วแต่ของกินเบิดอ้ายเฮาก็
อีกตามเนาะ
แม่นๆกำหนดโมงบ่ได้
อ๋อ กำหนดโมงอีกตามลูกค้าอีกตาม
แม่น
อ่าเครื่องขายเฮาเนาะ
อืมแม่นแหละ
สิบสองโตแสนสาม
โดยโดย
เราแวะซื้ออาหารสุกอีกบ่อนนี้ฮั่นนี่
ปลาหวานเฮา
ปลาบ้านเฮาปลาบ้านเฮา
ปลาหวานเฮา
เอาเลย มีชื่อปลาบ้านเฮาอีกเนาะ มียังอยู่ในตู้แก้วเนี่ย
ปลาก็อันนี้
ฮะ
เป็นปลาปากเป็นปลาเย็บ
อืม ปลาปลาปลาเค็ดเนาะ มาปิ้งหนึ่ง อุดหนุน อันนี้มียังไก่
ไก่
อ๋อ เอา ข้าวอีกโลนึง หนึ่งกิโลกรัม สองหมื่นกีบปิ้งปลาบ้านเฮา ปลาบ้านเฮาปิ้งละสองหมื่นกีบ ตัวนี้ปลาส้มอีกเนาะห่อเท่าได้ปลาส้มเนี่ย สิบพันกีบ นี่เด้
กัน
สิบพันคือกัน อืม ไข่ปลา
ไปปากสิบพัน
ไข่พอดีเป็นเท่าได้ไหม
สี่สิบห้าพัน
เป็นสี่สิบห้าเนาะ อืม สี่สิบห้าพันกีบ สองดอลลาร์ มาปีกปลาเจ้าสองปิ้ง
เป็นบาท
ยังบ่ขายออกแล้วบ่ พอเราเฝ้าจะไปซื้อทางนั้นก่อน
<laughs> เอาตะปีกปาก
ปิ้งละสิบห้าพันเอาสองปิ้งเบิ่ง
โดย
ปลายังปลาน้ำโขงนี่เนาะ
แม่น
ตัวนี้เอา สามสิบพัน
แต่
มีเพลงให้เช็ดพร้อมเนาะโอ้คักคัก มีหมูยองนำ
สวย
สองอย่าง เอา เดี๋ยวจ่ายเงินให้เพิ่นก่อน สามสิบพัน
โดย
เป็นเงินบาทไทยได้ประมาณเท่าไหร่นี่
สามสิบพันประมาณ <laughs> ได้บ่ถือ ไล่บ่ถือว่าเท่าไหร่
หกห้าสิบบาท ห้าสิบบาทไทย
บาทประมาณสี่สิบห้า
หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสี่ดอลลาร์ ไปไปดิเดินทางต่อ โอ้รถคันนี้ลงมาแต่กำแพงนคร มาได้ไกลขนาดเลย ซื้อน้ำอยู่นี่ก่อน ซื้อน้ำดื่มหน่อยหน่อย หัวเสือแพ็คแพ็คใหญ่ตุกใหญ่เลย แพ็คหนึ่งเท่าไหร่เนี่ย
สี่สิบ
สี่สิบเอาสาม
สามแพ็คบ่
สามแพ็ค สามสี่สองหนึ่งแสนสาวพันกีบ กระเป๋าใส่กระสอบ ใส่กระสอบให้เด้อเด้อ อ้าว อ่า สอบละสามพันกีบ อืมแน่
เดี๋ยวแต่งก่อน
ยังไง จะนอนลง เออดาบ่าวสิจับให้มา อ่า อืม แข่งลง <laughs> เออ เออ นี่เกือบเต็มสอบเนาะสุดท้าย อากาศมันยังคงครึมๆอยู่ถึงแม้จะแดดชั่วคราวเมื่อกี้นี่ บัดนี้บ่เห็นอีกละ